นี่เห็นไหมคะนี่ครูลิลลี่อยู่ตรงไหนเขาก็จะตามไปตรงนั้น อันนี้ครูลิลลี่มาเก็บหอยจุ๊บอยู่ริมสระนะคะ เขาก็จะมาวนเวียนอยู่แต่ใกล้ๆครูลิลลี่ เนี่ย เขาจะไม่หนีห่างจากครูลิลลี่นะคะรักกันมากเลยค่ะ ลูกเป็ดลูกไก่ของแม่ เห็นไหม ลูกไก่ก็จะมาอันนี้จะเป็น ไม่แข็งไม่สมบูรณ์นะคะ แพ้เขาไม่รู้แย่งอาหารเขาไม่ทันแล้วก็จะผอม ไปแล้วค่ะ ไม่ได้กินอาหารพากันไปแล้วค่ะ วิ่งขึ้นวิ่งลงนี่แหละค่ะ ไก่ครูลิลลี่จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เป็ดไก่